อีกข้างหนึ่งนะคะขออนุญาตนะคะ ค่ะ ทาแบบครีมทาผิวหรือว่านวดใน1 ชั่วโมงก็สามารถที่จะวัดได้เลยว่า โลชั่นของเราเนี่ย ลงกี่นิ้วในการนวดแต่ละครั้ง โดยปกติแล้วถ้าลูกค้าต้องการความรวดเร็ว ให้นวดได้เลยค่ะ แต่ถ้าลูกค้าทาแบบทาผิวสบายๆก็คือทาแล้วออกกำลังกาย
ทาเองได้
ค่ะทาเองได้ค่ะ
ไม่ต้องแรงใช่ไหมฮะการ
ค่ะนวดแบบสบายๆหรือว่าทาแบบสบายๆได้เลยค่ะ
หน้าท้องเสร็จต้นขาเสร็จ
แล้วก็มาเป็นต้นแขนค่ะ
ต่อไป ต่อไป
ค่ะ
ครับ
อันนี้ต้นแขนก็นวดเหมือนกันนะคะก็คือให้ใช้ครีมแล้วก็ลูบขึ้นค่ะ
มันจะเหนอะหนักไหมฮะ
ไม่เหนอะหนะค่ะเย็นสบาย แล้วก็ครีมก็จะซึมหมดเลย ใช้ได้เช้าแล้วก็ตอนเย็น เช้าก็คืออาบน้ำก่อนจะออกจากบ้านไปทำงานเนี่ยแล้วก็ทาครีมแล้วก็ออกไปทำงานได้เลย และตอนเย็นถ้าเราต้องการออกกำลังกายเพิ่ม ให้ทาครีมเหมือนเดิมแล้วก็ออกกำลังกายได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ได้ค่ะ โอเค ขออนุญาตค่ะ โอเคค่ะ เป็นการนวดโลชั่นแล้วก็ใช้เวลา ไม่นานนะคะแล้วก็เราก็นวดแบบนี้ได้ทุกวันต่อเนื่องจนกว่าลูกค้าจะพอใจค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมา สาธิตการใช้โลชั่นด้วยตัวเองค่ะ เชิญค่ะหยิบครีมเลยค่ะ เป็นการใช้เองที่บ้านนะคะ เริ่มจากต้นแขนได้เลยค่ะ โกยขึ้นบนนะคะให้ครีมมันซึม เติมครีมได้ตามความต้องการค่ะถ้าเรา ทาเยอะ ก็ยิ่งทำให้ลดเยอะค่ะ มีท้องแขนด้วยนะคะมีด้านข้างแล้วก็ ด้านท้องแขน ค่ะแล้วก็อีกด้านหนึ่งค่ะ โลชั่นของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงแค่ทาแบบครีมทาผิวก็ลดนะคะ ทาแบบสบายๆเติมครีมได้เยอะๆตามความต้องการค่ะ ทาได้ทุกส่วนของร่างกายนะคะเราต้องการให้ส่วนไหนลดเนี่ยเราก็ทาส่วนนั้นได้เลยค่ะ เนื้อโลชั่นของเราเนี่ยซึมง่ายแล้วก็ทาง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะสบายตัวหลังจากใช้แล้ว โอเคค่ะแล้วก็เป็นหน้าท้องได้เลยค่ะ วนกลมๆแล้วก็โกยขึ้นค่ะ ไม่ต้องใช้น้ำหนักมือเยอะทาแบบครีมทาผิว ถ้าคุณอยากให้มีเอวที่สวยงามก็เน้นที่เอวเยอะๆได้ตามความต้องการค่ะ โกยขึ้นอย่างเดียวนะคะ เติมครีมได้ตามความต้องการค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็มาเป็นต้นขานะคะ ไม่ต้องออกแรงเหมือนเดิมค่ะเพราะเราทาเหมือนกับครีมทาผิวได้เลย ครีมซึมง่ายแล้วก็ เย็นสบายค่ะ ถ้าเราต้องการให้ไขมันของเราเนี่ยหายไปแบบรวดเร็วแล้วก็ทาครีมซ้ำแล้วก็ลงได้บ่อยครั้งตามที่เราต้องการค่ะ อีกด้านหนึ่งเราก็ทาเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ